สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาล 2 อีกครั้งนะคะ พบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาจีนกับเหล่าซือปุย วันนี้เหล่าซือจะมีเกมนะคะ มาให้เด็กๆได้ทบทวน เป็นเกมเรื่องตัวเลขนะคะ มีใครยังจำเรื่องตัวเลขภาษาจีนได้อยู่หรือเปล่า ก่อนที่เราจะพบกันนะคะ ในสัปดาห์หน้าที่โรงเรียน เหล่าซืออยากให้เด็กๆได้ทบทวนเรื่องตัวเลขที่เป็นตัวอักษรด้วยนะคะ เล่นเกมเหมือนเดิมโดยการเอามือชี้ จำได้ใช่ไหมคะ เอามือชี้ไปที่ตัวเลขที่เหล่าซือถามที่หน้าจอได้เลยนะคะ เดี๋ยวเหล่าซือจะมาเฉลยว่าคืออะไรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เหล่าซือจะมีจับเวลาเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆดูนะคะ ว่าเหล่าซือจะถามเลขอะไร ในภาพนี้ ตัวเลขใดคือ 一 一 ที่แปลว่าเลขหนึ่ง เด็กๆเอามือชี้นะคะ 一 แปลว่าเลขหนึ่ง เหล่าซือจับเวลานะคะ เริ่มค่ะ เอามือชี้ดูสิคะ ตัวไหนคือ 一 เลขหนึ่งนะ เราเคยเขียนไปแล้ว หมดเวลา เหล่าซือเฉลยนะคะ เลขหนึ่งคือตัวนี้ 一 นะคะ เลขหนึ่งจะมีอยู่หนึ่งขีดเท่านั้นเองนะคะ ใครตอบถูกบ้างเก่งมากๆเลย ต่อไปไปดูข้อ 2 กัน คำถามเหล่าซือก็คือ ตัวไหนนะคือ 二 ตัวไหนคือ 二 ที่แปลว่าเลขสอง ถ้าพร้อมแล้วเอามือชี้เลย หมดเวลาค่ะ 二 เลขสองก็คือตัวนี้นั่นเอง 二 เลขสองจะมีสองขีดแบบนี้นะคะ เด็กๆ ต่อไป เลขใดต่อไปนี้คือ 三 三 三 แปลว่าเลขสาม เอามือชี้ได้เลยค่ะ หมดเวลาค่ะ เลขสามก็มีอยู่สามขีดแบบนี้นะคะ 三 三 แปลว่าเลขสาม ผ่านไปสามข้อแล้วมีใครตอบถูกหมดเลยมีไหมคะ ต่อไปจะยากขึ้นมาแล้วนะคะ เด็กๆ ไปดูซิว่าเหล่าซือจะถามถึงเลขอะไร เลขตัวไหนนะคือ 四 四 四 แปลว่าเลขสี่ ถ้าพร้อมแล้วเอามือชี้ได้เลยค่ะ หมดเวลาค่ะ 四 เลขสี่ก็คือตัวนี้นั่นเอง 四 เลขสี่จะไม่เป็นขีดตรงๆสี่ขีดไม่ใช่นะคะ เลขสี่จะเป็นรูปร่างคล้ายๆสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆ 四 จำไว้นะคะ ต่อไป เลขไหนนะคือ 五 五 五 แปลว่าเลขห้า เด็กๆดูดีๆนะคะ เลขสองตัวนี้คล้ายกันจังเลย เอ 五 เลขห้าคือตัวไหนนะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ หมดเวลาค่ะ โอ้เลข5ก็คือตัวนี้นั่นเองเป็นยังไงคะมีใครตอบถูก5ข้อหมดเลยมีไหมคะผ่านไปแล้ว5ข้อนะคะเด็กๆต่อไป เลขใดต่อไปนี้คือลิ่ว ลิ่วลิ่วแปลว่าเลข6นะคะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย หมดเวลาค่ะ ลิ่วเลข6ก็คือตัวนี้นั่นเองลิ่วเลข6เด็กๆจำหน้าตามันไว้นะคะลิ่วเลข6เป็นอย่างนี้นะต่อไป เลขใดต่อไปนี้คือชี ชี ชีแปลว่าเลข7ถ้าพร้อมแล้วเอามือชี้ให้เราซื้อดูสิคะ เลข7ก็คือตัวนี้นะคะชีชีแปลว่าเลข7ผ่านไปหลายข้อแล้วใกล้จะหมดแล้วนะคะมีใครทำถูกบ้างหรือถ้ามีใครทำผิดไปบ้างนะคะไม่เป็นไรนะคะเด็กๆมีหลายๆข้อเลยดูเลขต่อไปกันเลยค่ะ เลขใดต่อไปนี้คือปา ปา ปาแปลว่าเลข8ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย ปาเลข8คือตัวนี้นะคะเด็กๆปาเลข8ต่อไป เลขใดนะคือจิ๋วจิ๋วจิ๋วแปลว่าเลข9จิ๋วแปลว่าเลข9พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ จิ๋วเลข9คือตัวนี้นะคะมีใครตอบถูกไหมคะเด็กๆจิ๋วเลข9ต่อไป สองตัวนี้คล้ายกันจังเลยดูซิว่าเหล่าซือจะถามถึงเลขอะไรฟังดีๆนะคะข้อสุดท้าย ตัวเลขใดต่อไปนี้คือ十十十แปลว่าเลข10十เลข10คือตัวนี้นะคะมีใครตอบถูกหมดเลยไหมคะเด็กๆถ้าใครทำถูกหมด10คะแนนเราซื้อขอปรบมือให้เลยค่ะ ใครที่อยากเล่นอีกนะคะแล้วก็ยังทำไม่ถูกทายไม่ถูกเนี่ยเด็กๆสามารถเล่นซ้ำๆได้นะคะเป็นการทบทวนตัวเลขภาษาจีนด้วยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเกมตัวเลขต่อไปเราซื้อจะพาเด็กๆอ่านหนังสือเหมือนเดิมให้นักเรียนเปิดเล่มสีชมพู นะคะเล่มสีชมพูหน้าพระอาทิตย์เหมือนเดิม ใครเปิดเจอหน้าพระอาทิตย์แล้วมาอ่านพร้อมเราซื้อเลย 日พระอาทิตย์ เย่พระจันทร์ หยินก้อนเมฆ หยี่ฝน ถู่ดิน ชานภูเขา ฉือก้อนหิน เถียนทุ่งนา ชูหนังสือ ฉือไม้บรรทัด ปีดินสอ จัวโต๊ะ อีเก้าอี้ เป้ากระเป๋า ต่อไปให้เด็กๆทบทวนนะคะโดยการใช้ดินสอวงกลมเดี๋ยวเราซื้อจะอ่านภาษาจีนที่อยู่ด้านหน้าให้เห็นไหมคะแต่ละข้อข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5มีภาษาจีนนะคะเดี๋ยวเราซื้อจะอ่านให้ว่าคืออะไรให้เด็กๆลองทายดูซิว่าจำคำศัพท์ได้ไหมเด็กๆเตรียมดินสอขึ้นมาได้เลย นักเรียนเตรียมดินสอขึ้นมานะคะข้อที่1ข้อที่1มี3ภาพให้เลือกนะคะชู ชู ชูแปลว่าอะไรเด็กๆคิดว่าชูแปลว่าอะไรคะมีหนังสือไม้บรรทัดและปากกา ชูแปลว่าอะไรเด็กๆใช้ดินสอวงกลมจำชูได้ไหมคะเดี๋ยวเราซื้อพาทำ1ข้อนะคะชูเวลาเราอ่านหนังสือเด็กๆลองนึกสิชูแปลว่าหนังสืออันไหนคือหนังสือนะ เล่มนี้ใช่ไหมคะเด็กๆก็ใช้ดินสอวงกลมได้เลย วงกลมแบบเราซื้อในภาพได้เลยนะคะต่อไปข้อที่2ปี ปี ปีแปลว่าอะไรโซฟาดินสอสมุด ปี ปีแปลว่าอะไรข้อนี้เราซื้อไม่บอกแล้วนะคะเด็กๆลองจำลองนึกเองสิว่าปีคืออะไรเอ่ยวงกลมได้เลย วงกลมเลยปีคืออะไรคะ ต่อไปข้อที่3ฉือ ฉือฉือแปลว่าอะไรวงกลมได้เลยค่ะข้อที่3ฉือฉือแปลว่าอะไร ต่อไปข้อที่4จัว จัว จัวคืออะไรนะจัว วงกลมภาพจัวเลยค่ะจัว จัวคืออันไหนนะ ต่อไปข้อ5ข้อสุดท้ายอี อี อีคือ อีคืออะไรคะวงกลมได้เลย ทำเสร็จเรียบร้อยไหมคะเด็กๆ5ข้อนะคะต่อไปเราซื้อจะสั่งงานเล่มสีขาวแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเล่มสีขาว หน้าที่16นะคะวันนี้เราซื้อสั่งหน้าที่16เขาบอกว่าจงเขียนและโยงเส้นจับคู่ให้เด็กๆใช้ดินสอเขียนตามรอยสีเทา ทั้งหมด5คำนี้ก่อนเลยเห็นไหมคะมีตัวสีเทาใช่ไหมคะ จะเป็นชื่ออุปกรณ์การเรียนที่เราเรียนไปแล้วนะคะที่เด็กๆได้อ่านกับเราซื้อพอนักเรียนเขียนเสร็จให้จับคู่กับรูปภาพให้ถูกต้องนะคะ ยกตัวอย่างข้อที่1ซู ซูแปลว่าอะไรเด็กๆก็โยงหาได้เลยจำซูได้ไหมคะซูคืออะไร ซูคือหนังสือใช่ไหมคะหลังจากที่เด็กๆเขียนอันนี้เราซื้อทำเป็นตัวสีแดงให้ดูนะคะตัวสีแดงก็คือเราซื้อเขียนเข้าไปในนี้แล้วนักเรียนก็ใช้ดินสอของตัวเองเขียนไปเลยซูคือหนังสือโยงมาหาหนังสือได้เลยนะคะ แบบนี้จากนั้นให้นักเรียนระบายสีหนังสือให้สวยงาม นะคะต่อไปข้อ2ฉือ ฉือฉือแปลว่าอะไร ข้อ2ฉือ เด็กๆดูสิฉือคืออะไรนะลองโยงเส้นดูนะคะ ต่อไปข้อ3ปี ปีปีคืออะไรนะปีคือ โยงได้เลยค่ะ ข้อ4อี อี อีคืออะไรคะเด็กๆลองนึกสิคะอี โยงไปหารูปภาพอีได้เลยต่อไปข้อ5ข้อสุดท้ายเป่า เป่าเป่าคืออะไรเด็กๆโยงได้เลยนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ5ข้อจากนั้นเด็กๆก็ระบายสีรูปภาพ5ภาพนี้ให้สวยงามแล้วอย่าลืมโชว์ผลงานให้เราซื้อดูด้วยนะคะแล้วก็วันอังคารหน้าพบกันที่โรงเรียนนะคะเด็กๆจะได้เจอกันแล้วเปิดเทอมแล้วนะคะแล้วมาพบกับเราซื้อนะคะใจเจียนบ๊ายบาย